พลังแห่งตัวเลขนะคะ เลข0นะเลข0คือดาวมฤตยูนั่นเองนะเป็นพลังแห่งความเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างวันนี้ที่เราเห็นกันนะคะในเรื่องของโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าการประชุมหรือว่าการทำงานในยุคนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้อง onsite กันแล้วถูกไหมออนไลน์ก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ย ผู้ที่มีความเกี่ยวพันกับเลข0แสดงว่าเป็นคนที่ช่างคิดค้น ช่างประดิษฐ์นะแล้วก็เหมือนว่าเป็นผู้นำเทรนด์ชอบการเปลี่ยนแปลง ทำอะไรปุบปับฉับพลันนั่นเองนะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนคือเปลี่ยนเพื่อให้มันดีขึ้นเปลี่ยนเพื่อให้มันดีกว่าเดิมค่ะ เลข1ดาวอาทิตย์สำหรับคนที่มีความเกี่ยวพันหรือมีความสัมพันธ์กับเลข1หรือดาวอาทิตย์เป็นประจำนะคะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมากแล้วก็ใจร้อนกล้าได้กล้าเสียเสียเงินไม่ว่าค่าเสียหน้าไม่ได้อาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบความโดดเด่นนะชอบ on stage เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูง จนในบางครั้งเนี่ยอาจจะออกเอาแต่ใจเล็กๆนะคะถ้าท่านไหนนะคุณผู้ชายมีแฟนที่สมมุติว่าเกิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยโอ้แน่นอนว่าแฟนคุณเป็นคนเอาแต่ใจนะคะเตรียมรับมือให้ดีๆ เลข2หรือดาวจันทร์แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนนุ่มนวลนะเพราะว่าเลข2หรือดาวจันทร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเพศหญิงนั่นเอง เลข2ดาวจันทร์นะคะพลังแห่งความอ่อนโยนนั่นเองแสดงว่าบุคคลที่เกี่ยวพันกับเลข2นี้นะคะเป็นคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนจิตใจบริสุทธิ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีความเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอที่สำคัญคือรักสวยรักงามด้วยค่ะ เลข3พลังแห่งความกล้าหาญนะคะเลข3คือดาวอังคารแสดงว่าเจ้าชะตาที่มีความเกี่ยวพันกับหมายเลขนี้เนี่ยเป็นคนที่มุมานะอดทนขยันนะคะขยันทุกเรื่องเลยขยันในการทำมาหากินขยันในการทำงานขยันในการหาเงินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเลขนี้เนี่ยมักจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะเขาจะไม่หยุดทำจนกว่าเขาจะได้ตามเป้าหมายนะหรือบรรลุตามเป้าหมายที่เขาได้ตั้งไว้เลข4เลข4ดาวพุธนะคะดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสารการติดต่อการประชาสัมพันธ์หรือพวกนักพูดทั้งหลายแสดงว่าเจ้าชะตานี้เนี่ยเป็นคนที่ค้าขายเก่งนะค้าขายเก่งคิดคำนวณเก่งมีความฉลาดรอบรู้รอบด้านเลยเรียกว่ามีสาลิกาลิ้นทองอยู่ที่ปากเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็มีเสน่ห์ต่อผู้อื่นบางทีอาจจะแอบเจ้าชู้เล็กๆก็ได้นะคะ